คุณลองคิดดูค่ะ อย่างดิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลายเป็นผู้ชาย เดี๋ยวก็กลับมาเป็นผู้หญิงอีก เดี๋ยวก็กลายเป็นผู้ชายอีก มันจะวายป่วงขนาดไหน สวัสดีค่ะ พบกับ Movie Never Ending นะคะ หนังจบคนไม่จบกับดิฉันเรชูก้าน้ำตาลค่ะ วันนี้จะมาชวนดูการ์ตูนเด็กหนวดยุค เก้าสิบ รันมาครึ่งไอ้หนุ่มกังฟูค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นปีที่ดีมากๆเลยค่ะ มีการ์ตูนดีๆ รีเมคหลายเรื่องเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือรันมาครึ่งไอ้หนุ่มกังฟูค่ะ รันมาครึ่งเนี่ยเคยเป็นการ์ตูนในช่องเก้าการ์ตูนนะคะ แล้วก็เป็นมังงะ สามสิบแปด เล่มจบค่ะ เป็นลิขสิทธิ์ของสยามอินเตอร์คอมิก เขียนขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าคุณเจอเล่มไหนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเล่มหนึ่ง คุณเริ่มหยิบอ่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องอ่านตั้งแต่ตอนแรกนะคะ หรือว่าไม่ต้องรู้ตอนจบค่ะ ไม่จำเป็นรันมานะคะ เขียนขึ้นโดยอาจารย์ทากาชิ รูมิโกะค่ะ คนเดียวกับที่เขียนลามูซามวัยต่างดาวนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ทันสมัยขึ้นมาอีกนิดนึงก็คืออินุยาชะเทพอสูรจิ้งจอกเงินค่ะ ปีนี้เนี่ยนอกจากรันมาจะรีเมคแล้ว ลามูก็รีเมคไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ก่อนรันมาจะมาสตรีมมิ่งใน Netflix นะคะ ดิฉันก็ลองเปิดลามูดูค่ะ ดูได้ตอนนึงก็รู้สึกเนื้อเรื่องมันเบาๆหวงๆกลวงๆไงก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยไม่ได้ดูต่อค่ะพอรันมาสตรีมมิ่งก็เปิดดูค่ะด้วยความเป็นห่วงว่ามันจะเป็นแบบลามูหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ค่ะ แถมตรงกันข้ามค่ะ ดิฉันออกจะมั่นใจมากๆเลยนะคะ ว่าถ้าใครดูรันมาแล้วจะต้องชอบ ยิ่งลูกสาวดิฉันดูนะคะ ถึงกับถามเกือบทุกวันเลยค่ะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงวันอาทิตย์สักที เพราะว่ารันมาเนี่ยเขาสตรีมมิ่งตอนใหม่ทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยเอามาแนะนำให้ทุกคนดูกันค่ะ อ่า สั้นๆก่อนนะคะ รันมาเนี่ยเป็นการ์ตูนตลก เน้นว่าเป็นการ์ตูนตลกเลยนะคะ ที่ชื่อว่าครึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพระเอกเนี่ยตัวมันเดี๋ยวก็เป็นผู้ชายเดี๋ยวก็กลายเป็นผู้หญิงค่ะ เพราะว่ามันตกลงไปในบ่อน้ำอาถรรพ์นะคะ ระหว่างที่ไปฝึกวิชาการต่อสู้ที่ประเทศจีน คุณลองคิดดูค่ะ อย่างดิฉันเนี่ยเป็นผู้หญิง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็กลายผู้ชาย เดี๋ยวก็กลับมาเป็นผู้หญิงอีก เดี๋ยวก็กลายเป็นผู้ชายอีก หรือว่าเพื่อนๆเราบางคนที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ และอยู่ๆคุณกลายเป็นผู้หญิง แล้วก็กลับมาเป็นผู้ชายอีก แล้วเดี๋ยวกลายเป็นผู้หญิงอีก มันจะวายป่วงขนาดไหนนะคะแล้วพอรันมาเนี่ยวางตัวเป็นการ์ตูนตลก รอบๆตัวก็จะมีแต่ตัวการ์ตูนประหลาดๆค่ะ มากมายหลายๆตัวก็ตกลงไปในบ่อน้ำอาถรรพ์เหมือนกันนะคะ โดนอาถรรพ์ลักษณะต่างๆกัน แถมตัวการ์ตูนเนี่ยแต่ละตัวสุดโต่งค่ะ รักแรงเกลียดแรงนะคะ บ้าๆบอๆเพี้ยนๆ บางตัวหลงทางตลอดเวลาเลยนะคะ แค่จากบ้านไปโรงเรียนก็หลงแล้วนะคะแล้วก็จะมีคนมาท้าประลองการต่อสู้กับรันมาตลอดเวลาเลย มันก็เลยกลายเป็นตลกสถานการณ์นะคะ เกิดเรื่องสนุกๆขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ จำไม่ได้แล้วว่าจบยังไงนะคะ แต่ต้องขอขอบคุณที่เอาการ์ตูนดีๆนะคะ มารีเมค ถ้าแถมสนุกด้วยนะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง อีกนิดนึงนะคะ รันมาเนี่ยเขียนในปี หนึ่งพั เก้าร้อยแปดสิบแปด ใช่ไหมก็คือช่วงต้นยุค เก้าสิบ แต่ว่าในตัวอนิเมะชุดนี้ไม่ได้เอามาทำให้มันสมัยใหม่แต่อย่างใดเลย คือคงความคลาสสิกเก่าๆเป็นการ์ตูนสองมิตินะคะ ที่ถึงแม้จะใช้เทคนิคด้านภาพเนี่ย แต่ก็ช่วยให้มันดูเรโทรคือดูเก่าๆซะด้วยซ้ำไม่ได้ทำให้มันดูสมัยใหม่แต่อย่างใดนะคะ ความสมัยใหม่ที่เขาเอามาใช้อย่างเดียวในเรื่องก็คือการเคลื่อนไหวของตัวละครค่ะ ให้มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เพลงประกอบเสียงประกอบอะไรก็ยังคงความเก่าดูแล้วคิดถึงอดีตค่ะ ทีเด็ดนะคะคือเสียงพากย์ยกทีมช่องเก้าการ์ตูนทีมเก่ามาพากย์เลยนะคะ มันเลยได้อารมณ์มากๆเลยค่ะ ดูแล้วคิดถึงสมัยเด็กๆนะคะ ที่ต้องตื่นขึ้นมาดูการ์ตูนตอนเช้าๆอ่ะคือถ้าตื่นไม่ทันก็จะไม่ได้ดูแล้ว พอเปิดตอนแรกมาเจอเสียงน้าต่อยนี่แบบโอ๊ยร้องเฮ้ยออกมาเลยนะคะ ดิฉันยังไม่ได้ดูภาคภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่เชื่อว่าคงจะสนุกไม่แพ้กัน ถ้าใครสนใจก็ลองเปิดดูได้เลย รันมาครึ่งไอ้หนุ่มกังฟูค่ะ สตรีมมิ่งทุกๆวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ถ้าดูการ์ตูนแล้วอารมณ์ไม่จบ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ Movie Never Ending หนังจบคนไม่จบขอลาไปก่อนนะคะ ดิฉันเรดชูก้าน้ำตาลสวัสดีค่ะตกลงว่ามันอ่านว่ารันมาครึ่งหรือว่ารันมาหนึ่งทับสองใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ